แล้วคิงเข้าไปกอดอกยืน engine 7,700,000 damage นะครับแล้วจากนั้นปล่อยมาของกาโร่จบเกมเลยหรือเปล่า ปุ้ง1,900,000 damage นะครับเรียบร้อยจบในเวลาอันสั้นจริงๆนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เกมอีกเช่นเคยนะครับผมจุก โอเคนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการรีวิวเจ้าเซตมาเฟียสุดโหดให้กับกาโร่และแฟตประกายแสงนะครับเข้าไปซับแล้วเข้าไปเฉาะนะครับผมแบบในทีมไม่ต้องใช้ ulti ก็ชนะได้นะครับผมที่ชนะได้นะครับก็เพราะว่าไปสู้กับคนที่แบบไม่ค่อยจัดทีมโหดไงก็เลยสู้ได้แต่วันนี้นะครับผมจะมาทำตามสัญญานะครับถึงผมจะไม่ใช่ลุงแต่ผมก็ทำตามสัญญาได้นะฮะก็คือผมจะมาทำการรีวิวคิงอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์นะครับพลังมากถึง2,300,000กันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหโคตรเถื่อนนี่ครับท่านผู้ชมพลังของคิงนะครับอยู่ที่2,354,955 นะครับผมจริงๆนะครับ boost พลังได้ถึง2,500,000กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือใส่ของที่แบบเน้นไวมากกว่านะครับไม่เน้นโจมตีมากเกินไปนะครับไม่งั้นก็ถึงเราจะตีแรงมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ออกก็ไร้ประโยชน์นะครับผมเอาละครับไปดูของคิงสุดโหดของผมแล้วกันนะโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมเห็นอะไรป่ะสีทองบวก6ดาวนะครับผมออฟเป็นโจมตีและเปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับแต่สิ่งที่ขัดตาผมอย่างหนึ่งเลยก็คือนี่ครับ เสื้อคิงแค่2ดาวเท่านั้นเว้ยแม่เสียดายนะครับถ้าเป็น3ดาวน่าจะแบบรุนแรงกว่านี้เยอะเลยนะเพราะว่าการอัพขึ้น3ดาวเนี่ยมันก็อัพ ulti แล้วเว้ยแต่มันอัพแค่ทำให้ฮิวแรงขึ้นนี่ว่าเฮ้ยไม่ดิมันอัพความแรงขึ้นอีก 10% ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะถ้าอัพขึ้น3ดาวมาดูที่คุณสมบัตินะครับโจมตีอยู่ที่ 520,000นะครับผม HP อีก 1,700,000นะครับก็เยอะนะครับสำหรับคิงนะครับผมคือคิงมันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เลือดมันค่อนข้างเยอะมากเลยและยังมี skill heal ให้เพื่อนได้อีกนะครับผมโอ้โหเป็นตัวทำ damage ได้แถมยืนได้อีกโคตรดีนะฮะแล้วในส่วนของทักษะนะครับยังสามารถมีไม่ย่อท้อด้วยนะครับสำหรับคิงนะโกงมากเลยท่านผู้ชมคิดว่าอุปกรณ์มันดูโหดใช่ไหมไปดูที่การ buff ต่อนะครับโอ้โหดูการ buff ดิ ก็แสบตาเลยครับ6ดาวถึง2การ์ดนะครับผมก็คืออันนี้นะครับแค่5ดาวเท่านั้นนะครับผม5ดาวก็เกินพอแล้วไอเนี้ยล่อไป6ดาว2อันเลยนะครับดูดิแต่ว่าพวก stat ข้างในคือไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับอันนี้เห็นปะมันจะเป็นแบบ HP หมดเลยเลือดเจ้าคิงก็เลยเยอะไงแต่ถ้าเป็นโจมตีนะครับน่าจะแบบสุดเทือนกว่านี้นะแต่อันนี้ดีครับอัตรา crit ข้อ 12% เนี่ยถือว่าดีนะอ้าวเซิร์ฟเวอร์ขาดการเชื่อมต่อโปรด login ใหม่เฮ้ยมีคนแฮก ID ทุยไม่ใช่นะครับคือแบบผมมันชอบหลุดอย่างเงี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันมีใครเป็นไหมเล่นเล่นอยู่แล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยผมงงมากเลย
A few moments later.
โอเคมากันต่อครับผมไปดูที่ แผ่นนะครับแผ่นทักษะนะนี่เลยนะครับผมก็อัพเต็มทุกอันเลยนะครับผมทุกช่องแล้วนะในส่วนของโจมตีนะครับผมใส่เป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไรแท่งดาบแผ่นคมดาบบวก5 2อันนะครับผมที่เหลือก็ใส่เป็นแบบเน้นป้องกันหมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าคิงเนี่ยแผ่นป้องกันมันค่อนข้างที่เยอะนะครับผมเนี่ยตั้ง4แผ่นเลยนะครับผมโจมตีก็แค่2แผ่นเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างผมใส่แผ่นลดอัตราต้านทานกับแผ่นพลังโจมตีอันไหนมันดีกว่ากันนะครับแต่คลิปนี้ก็เอาเป็นแผ่นโจมตีก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าคิงเนี่ยโจมตีแรงนะครับบวกกับลูกไฟเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆถ้า meta เกโลเกโลมานะครับผมก็ยังจะใช้เจ้าคิงอยู่นะครับผมเพราะว่าคิงนี่มันแบบเป็นตัวอวยอยู่แล้วนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูทีมที่ผมจัดเลยละกันนะครับผมแล้วนี่ก็คือทีมที่ผมใช้ในการ PVP นะครับก็คือใส่เป็นเมทัลไนท์นะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะทำการอัพ damage ให้คิงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วยิ่งเมทัลไนท์นะครับตีฝ่ายตรงข้ามตีกระดูกแตกเยอะนะครับบอกเลยว่ามีสิทธิ์ถึง10ล้าน damage นะครับผมแล้วท่านผู้ชมสังเกตฝั่งซ้ายมือดูนะครับผมตรงคอนะครับผมใช้เป็นคอซอมบี้แมนเวล4นะครับผมแต่เอาจริงๆนะครับผมว่าเวล1น่าจะแบบโอเคกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเวล1เนี่ยมันสามารถฟื้นฟู HP ได้เรื่อยๆนะครับผม2 turn นะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดสาหัสนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับผมแต่ในส่วนของเวล4นะครับเมื่อตัวละครศัตรูนะครับติดสาหัสนะครับผมเราจะได้รับพลังงาน1จุดนะครับทุกรอบนะครับผมจำกัด1ครั้งนะทุกรอบนะครับไม่ได้แค่รอบเดียวนะก็คอซอมบี้แมนนี้นะครับผมสามารถแก้ทีมที่แบบว่ามีคิงนะครับแล้วก็บล็อกพลังงานฝั่งเรานะครับผมแล้วทำให้ตัวเราอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ออกนะครับนี่แหละคอนี้คือแก้ไขได้นะครับผมเอาจริงมันก็ดีคนละอย่างนะฮะแล้วคอนี้นะครับบอกเลยว่าเหมาะกับเจ้าคิงเอนจินของผมมากๆเลยนะครับเพราะว่า skill ulti คิงนะครับยิ่งลูกไฟเยอะยิ่งแรงนะครับผมเวลามันปล่อยโทรโข่งนะครับเอ้ยลืมไป ID นี้ไม่มีนี่ว่าโอเคพร้อมแล้วไปดูเทพเจ้า of God of the Code King ดีกว่านะครับผมอันนี้นะครับเป็นตาที่ผมไปลองนะครับผมท่านผู้ชมนี่เลยตานี้เลยไปเอาแล้วครับมาอยู่กันที่ตาแรกนะครับผมเป็นแฟลชประกายแสงของเขาเข้ามา ulti ใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อความหล่อเท่นะครับแล้วโดนสับไปหนึ่งทีแล้วลูกไฟ 8ลูกนะครับผมแล้วยิงขีปนาวุธไป ไปอีก1,400,000นะครับที่กระดูกแตกไปถึง3ตัวนะตอนนี้แล้วเรียบร้อยหุ่นกระป๋องผมแตกแล้วครับทำแค่นี้แล้วทำประโยชน์แค่นี้แหละแล้วคิงเข้าไปกดอกยืน engine 7,700,000 damage นะครับรับไปถึง2ตัวเลยหรือเปล่าแล้วรุ่นเลือดแต่ละตัวนะครับแล้วจากนั้นปล่อยมาของกาโร่จบเกมเลยหรือเปล่า ปุ้ง1,900,000 damage นะครับเรียบร้อยจบในเวลาอันสั้นจริงๆนะครับผมคือแบบตอนที่ผมลองเล่นตอนนี้นะครับผมยังงงเลยว่าเฮ้ย อะไรวะจบแล้วเป็นไงท่านผู้ชมแค่แบบ turn เดียวคิงได้ออกไปกอดอกทีเดียวนะครับ7,700,000 damage กันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองกับคนอื่นบ้างนะครับก็ขอเป็นคุณคนนี้แล้วกันนะครับผมชื่อว่า K7 นะครับอยู่กิวเดียวกับผมเหมือนกันมาแล้วครับเป็นแทงท็อปฝั่งเขาได้ออกมาไถหน้าผมก่อนนะครับผมแต่ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งตายอย่าตายคุณกระป๋อง โอ้ย1,200,000 damage เกือบแห้งแล้วสับไปนะครับผมลูกไฟกลับคืนมาทั้งหมด8ลูกนะครับ แล้วยิงขีปนาวุธไปเช่นเดิมนะครับผมปุ้งติดรับ damage กี่ตัว ติดรับ damage 4ตัวนะครับมาดูรอบนี้นะครับว่าจะแรงสักเท่าไหร่คิงเอ็น จิ 8 ล้าน damage นะครับ โคตรสนั่นหวั่นไหวแล้วจากนั้นปล่อยมาของกาโร่ไปต่อนะครับแล้วก็เบิ่มเขาให้นะครับผมโอ้โหไม่หลับสักตัว เป็นไปไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยแล้วเขา ulti มานะครับผมคิงผมติดไม่ย่อท้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้ฝั่งเขาไม่มี ulti ใช้นะครับเข้ามากระทืบหน้าหนึ่งทีแล้วเข้าไปซับเรียบร้อยนะครับผมกูแก้ซื้อแห้งไปแล้วแล้วยิงแบบธรรมดาคิงผมตายนะครับเพราะว่าเขาใส่เป็นป้าเถื่อนนะครับผมแล้วจากนั้นมาใส่น้ำทลายหิน คิวชิงคงซอยเคนโอ้1 ล้าน damage นะครับแค่ตัวเดียวก็โดนไป1 ล้านแล้วจากนั้นผู้แบงค์ผมตายไปตามนะครับแล้วก็ยิงไปที่ซอมบี้แมนเขาเอ้ยกาโร่เขานะครับที่มียอดทอเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อยที่กาโร่เขาอีก2ทีนะครับยังไม่หลับเอาละครับเริ่มกันที่ turn ที่2นะครับผมน่าจะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ยฮะโอเคติดไปยอดทอแล้วเข้าไปซับต่อนะครับโบอีกหนึ่งทีจากนั้นกาโร่ผมได้ ulti นะครับผม ulti ไปกาโร่มันตายเถอะกาโร่เขาตายเถอะ ตายไหม ปุ๊บโอ้โหไม่ตาย ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้น่าจะแพ้นะครับผม เพราะว่าปกติผมไม่ได้ใช้ทีมนี้ไงผมใช้อีกทีมหนึ่งนะเรียบร้อยครับโดนสบันแขนจากทางซอยแบนเขาเข้ามายิงแต่ติดทานต้านทานบ่อยมากเลยเว้ยแล้วก็สบันแขนกลับไปนะครับทีนี้โป๊กโป๊กโป้งเปี้ยงนะครับผมได้ใส่ของให้ซอมบี้แมนเปล่าวะเพราะว่าผมทำการสลับซับของนิดนึงนะครับจะรู้ว่าอร่อยยกขึ้นไป ลงมาอีก 720,000 damage นะครับเฮ้ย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 อะไรไม่น่าจะชนะนะครับเพราะว่าพี่ดักชายก็ไม่ได้ปั้นโหดนะครับผมเรียบร้อยน่าจะแพ้แล้วครับสบันแขนจากทางซอมบี้แมนเข้ามา โบงเขาให้ แต่ก็ เกือบชนะอยู่นะคือปกตินะครับผมจะใช้เป็นคอเวล1นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นด้วงไปแทนเมทัลไนนะครับก็จะได้ยืนหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใส่เลยเล่นเป็นแบบเน้น buff damage ให้คิงอย่างเดียวนะแต่ผมบอกเลยครับถ้าใส่เจ้า ตัวไหนวะที่มันเป็นราชาน่านฟ้านะครับผมถ้าใส่ราชาน่านฟ้าแบบ5ดาวไปอีกนะครับน่าจะแรงกว่านี้มากเลยนะครับน่าจะถึง10 ล้านเลยแต่ทีมคือใส่ไม่ได้แล้วนะครับผมทีมเต็มแล้วเพราะว่าคอเขาจำกัดนะเอ๊ไปดูของซอมบี้แมนดิว่าผมได้ใส่หรือเปล่าวะอุปกรณ์นั่นไงล่ะโอ้โหลืมใส่เสื้อไป1ตัวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเล่นทีมปีศาจนะครับเอาไปตีเจ้าเขาเรียกว่าฮีโร่เอ็กปีศาจนะครับแล้วลืมใส่คืนไอ้บ้าเอ้ยเป็นเซตนักรบนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ไงเจอแล้วโอเคใส่ไปทีนี้ก็พลังโจมตีบวกอีก 10% นะครับอีกสักตาหนึ่งครับคุณบอสโคคีนะครับผมใครก็ไม่รู้นะก็สู้ไปเลยเอาละครับเป็นฝั่งเขานะครับได้แฟตประกายแสงเข้ามาปาดหน้าหุ่นกระป๋องผมอีกทีปุ๊บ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 890,000 damage นะครับเอ้ยไม่ติดเบอร์ขยี้สักตัวเลยโอ้โหสวยงามดีครับรอบนี้แล้วจากนั้นยิงขีปนาวุธไปนะครับเอ้ยฝั่งเขามีคิงด้วย มาดูคิงเขาดีกว่าว่าเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โดนซับไปหุ่นกระบอกผมแตกแบบตามเคยนะครับแล้วจากนั้นคิงฝั่งเขาเข้ามากอดอกโอ้ย690,000 damage โอ้โหสงสัยไม่ได้ปั้นหรือเปล่าผมไม่ได้ดูทีมเขานะครับแล้วซับอีกหนึ่งทีนะครับผมจากนั้นคิงเอนจินผมแบบ4ลูกไฟ โบงเขาไว้5ล้าน damage นะครับผมกองหลังเกือบแห้งหมดนะครับ ขี่เจ็บๆแล้วปล่อยไม้ของกาโลมาอีกหนึ่งทีเก็บกองหลังหมดหรือเปล่าโบ ติดไปยอดทองกาโลอีกนะครับโอ้ยโอเคไหวอยู่ครับน่าจะไหวชิวๆชิวๆชิวๆมาต่อยเข้ามาที่ซอมบี้แมนอีกนะครับแล้วก็สับคืนไปแล้วจากนั้นโดนทิ่มหน้าแตกไปที่เรียบร้อยแล้วก็สะบันแขนไม่มีนะครับจบเกมโอเคนะท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่าทีมผมอ่ะได้ลูกไฟทั้งหมด8ลูกใช่ไหมแล้วคิงนะครับ passive up ขึ้น5ดาวไปที่เรียบร้อยนะครับผมจะจำกัดมากสุด7ลูกไฟนะครับปกติเรา ulti แค่5ลูกไฟนะครับผมรอบนี้ผมเลยเอาน่านฟ้ามาใส่นะครับไม่รู้ว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่านะแล้วก็เอาเมทัลไนท์ออกนะครับไม่รู้ว่าคุ้มเปล่านะโอเคลองลุยนะครับกับคนอันดับ4เหมือนเดิมไปลุยเป็นฝั่งเขานะครับได้เข้ามาปาดหน้าเมฟผมเหมือนเดิมครับผมโจมตีคลื่นแสงโบเข้าไป8ล้านอีก8แสนนะครับแล้วก็ลูกไฟทั้งหมด โบ8ลูกนะครับมาลองดูว่าแรงขึ้นหรือเปล่าคิงแอนจิน7,300,000 damage นะครับ พอๆก็เท่าเดิมเลยนะท่านผู้ชมพอๆกันเลยนะครับใส่ไอ้นั่นน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าวะเมทัลไนโตะนะครับผม พอๆกันเลยเมื่อกี้นะครับ แล้ว ulti ของกาโลมาโบ3,900,000 damage นะครับโอ้โหกาโลเขาโคตรแรงเลยโอเคน่าจะจบเกมนะครับผมสับคืนไปแล้วก็ลิ้วซิงคงซอยเข่งโป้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 ง โคตรเท่อะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับการมารีวิวคิงแบบโคตรคิงนะครับผมชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกานะครับเอาจริงๆวิธี boost damage มีหลายแบบมากนะครับผมไม่ว่าจะแบบเล่นกับคอจักรพรรดิเด็กหรือว่าเล่นกับ เอาจีนัสใส่ไปด้วยนะครับก็จะบวก damage เพิ่มไปอีกแต่ว่าทีมที่ผมจัดมามันไม่สามารถที่จะจัดเอาจีนัสใส่ได้นะครับไม่งั้นคอมันจะไม่แบบเสร็จสมบูรณ์ไง มาลองดิ <laughs> คือคอแบบไม่สำเร็จนะครับคอไม่สำเร็จคือแบบไม่ได้ขึ้นแบบ ใช้คอครบนะครับผมไม่ให้นายยิงไปก่อนนะครับ900,000 damage นะครับแล้วจากนั้นเขาเข้ามาสะบัดมือใส่นะครับผมลูกไฟเป็น5ลูกนะครับรอบนี้แล้วจากนั้นคิงเอนจินเท่าไหร่ เว7,200,000 damage นะครับมันก็ใช้ได้อยู่หรอวะโอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมเอาล่ะไปแล้วครับผมบ๊ายบายจ้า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  จ้า
Hours in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing, but you.